อ้าวแม่ ไปเดินเล่นสวนหลังบ้านมาเหรอครับ
เออใช่จ้ะลูก
งั้นเดี๋ยวตั้มไปทำงานก่อนนะครับเอ้ยบิว พอดีผมซื้อเค้กฝอยทองมาฝากแม่น่ะของโปรดเขาเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณใส่จานให้แม่หน่อยนะ
ได้ค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แม่คุณเนี่ยก็เหมือนแม่ฉัน ฉันจะดูแลให้เองค่ะ
โอเคจ้ะ ไปแล้วครับแม่ อ่า
เฮ้ย ขนมอยู่ไหน
แม่ไม่รู้
แม่จะไม่รู้ได้ไงเมื่อกี้ตั้มเพิ่งบอกว่าซื้อมาไว้ให้แม่
เออสงสัยตั้มจะเอาไว้ในครัวนะจ๊ะ
อ๋อ แล้วก็อย่าฝันนะว่าจะได้กินของดีๆแบบนั้นอะตราบใดที่แม่อยู่บ้านนี้ฟรีๆแม่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกินของดีๆแบบนั้นจำไว้ด้วย ไหนบอกว่าเอาไว้ในครัวไงทำไมไม่มี
หรอครับบิว
ตั้มคะคุณเอาเค้กฝอยทองที่ซื้อไว้ให้แม่เนี่ยไว้ไหนอะคะพอดีว่าบิวจะเอาใส่จานให้แม่กินนะคะ
อ๋อผมเอาให้แม่ไว้แล้วนะบิวถามแม่ได้เลยนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนผมขับรถอยู่นะ
กล้ามากนะที่โกหกฉันอะ แม่ แม่อยู่ไหนอะเข้ามาในครัวเดี๋ยวนี้เลยนะแม่ แม่ นี่แม่กล้าโกหกฉันเหรอ ขนมอยู่ไหนเอาขนมมาเดี๋ยวนี้
เออ แม่ไม่รู้
จะไม่รู้ได้ยังไงเมื่อกี้ฉันโทรหาตั้มตั้มบอกว่าเอาให้แม่แล้ว กล้ามากนะที่โกหกฉันอะกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเอาขนมไปซ่อนไว้ที่ไหน
เออขนมนั่นตั้มเขาซื้อให้แม่นะ
ซื้อให้แต่ว่าแม่ไม่มีสิทธิ์กินถ้าฉันไม่ได้อนุญาต
เออ ก็บิวไม่ให้แม่กินข้าวนี่ แม่ก็เลยแอบเก็บขนมไว้ กินยามแม่หิวอะจ้ะ
นี่มันบ้านของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้แม่เป็นแค่ผู้อาศัย แม่ลืมแล้วเหรอว่าฉันเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของแม่แล้วก็ตั้มถ้าไม่มีครอบครัวฉันอะตั้มก็ไม่มีงานทำจนถึงทุกวันนี้หรอก ถ้าแม่ไม่อยากทำให้ตั้มเดือดร้อนก็อย่าขัดคำสั่งฉันเอาขนมมา
เออจ้ะจ้ะแม่ยอมแล้วก็ได้ ขออย่างเดียว อย่าทำให้ตั้มเดือดร้อนแทนแม่เลยนะ
ขนมอยู่ไหน พาฉันไปเอาเดี๋ยวนี้ อืม เอามานี่เลย นี่ กล้ามากเลยนะ ที่กล้าซ่อนขนมฉันเนี่ย แล้วก็จำไว้ด้วย ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีก
บิว แม่หิว
โอ้ยแม่ ฉันบอกแม่แล้วไง ว่าแม่กินข้าวได้แค่มื้อเดียว คือตอนเย็นพร้อมตั้ม
แม่หิวจริงๆนะ แม่ทนไม่ไหวแล้ว บิว เมื่อเช้าแม่ก็ไม่ได้กินข้าว ตอนเที่ยงแม่ก็ไม่ได้กิน แม่ขอขนมไปกินรองท้องสักชิ้นได้ไหม
ไม่แม่ ขนมเนี่ยมันดีเกินไปสำหรับแม่ อดทนหน่อยสิ เดี๋ยวก็เย็นแล้ว
ฮัลโหลบิว เป็นไงบ้างครับแม่ชอบเค้กฝอยทองที่ผมซื้อให้ไหม
คุณแม่ชอบขนมมากเลยค่ะ คุณแม่บอกว่าขนมเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ
แล้วนี่แม่ผมทานข้าวหรือยังครับ
อ๋อ ทานแล้วค่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันทำกับข้าวให้แม่คุณทานแล้วค่ะ แม่คุณทานเก่งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูแลแม่ผมเป็นอย่างดีเนี่ยงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
โทรมาก็ถามแต่แม่ แม่กินข้าวหรือยัง ไม่คิดจะถามหรอว่าเมียกินข้าวหรือยัง เอา ยืนเซ่ออยู่ทำไมล่ะแม่ ห้องน้ำอะล้างหรือยัง ไปล้างห้องน้ำสิอ๋อล้างห้องน้ำเสร็จแล้วอะถูพื้นต่อด้วยนะ
กลับมาแล้วครับ
แม่ยืนมืดอยู่ทำไมล่ะ นั่งสิ ตั้มกลับมาแล้วเหรอคะ นี่ฉันกำลังถูบ้านอยู่พอดีเลยค่ะ
โถนี่ผมบอกให้จ้างแม่บ้านก็ไม่ยอมจ้างบอกจะทำเองเป็นยังไงล่ะครับเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ มันเป็นหน้าที่ของภรรยาอยู่แล้วอะ
แม่ครับนี่วันนี้ตั้มซื้อกับข้าวดีๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ โบนัสออกนะ นี่แม่ไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมดูหน้าซีดๆแล้วเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลยเนี่ยในบ้านก็ไม่ได้ร้อนเนี่ยครับ
เออตั้มคะ บิวว่าตั้มรีบเอากับข้าวเนี่ยไปจัดใส่จานดีกว่านะคะ เราจะได้มากินข้าวกัน
ได้ครับ
นะคะ เอาแม่ทำต่อได้แล้วฉันจะทาเล็บต่อ อ่ะ แล้วก็รีบถูให้เสร็จก่อนที่ตั้มจะออกมาด้วยนะ
แม่ครับช้าๆก็ได้ครับเดี๋ยวสำลักเอาแม่
อืมแม่ขอโทษจ้ะพอดีแม่หิวจ้ะ
แม่กินข้าวเหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยนะครับเนี่ย
เอ่อ คือว่าวันนี้ค่ะแม่แกไม่ชอบกับข้าวที่บิวทำค่ะก็เลยกินได้ไม่มากเลยมาหิวตอนเย็นนะคะ
เดี๋ยวนะครับ กลางวันนี้ผมโทรหาคุณเนี่ย คุณยังบอกว่าแม่กินข้าวเก่งอยู่เลย แล้วตอนนี้คุณบอกว่าแม่ทานข้าวได้ไม่เยอะคืออะไรครับผมไม่เข้าใจ
เอ่อคือ บิวขอโทษนะคะเมื่อกลางวันบิวโกหกอะค่ะบิวเห็นว่าคุณทำงานอยู่บิวเลยไม่อยากทำให้คุณไม่สบายใจอะค่ะ บิวกลัวว่า คุณจะเป็นห่วงคุณแม่จนไม่มีกระจิตกระใจทำงานนะคะ บิวก็เลยโกหกบิวผิดเองค่ะที่ทำอาหารไม่ถูกปากคุณแม่ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับบิว ไม่ต้องขอโทษหรอก งั้นต่อไปนี้เนี่ย คุณก็ถามคุณแม่ได้เลยนะว่าบางทีท่านอยากกินอะไรเนี่ยส่วนเรื่องค่าอาหารคุณก็มาเบิกได้ที่ผมเลย
ค่ะ
กินข้าวต่อเถอะครับ
ตั้มแม่ปวดท้องปวดมากเลยตั้ม
เดี๋ยวตั้มพาแม่ไปหาหมอนะ ไปเลยดีกว่า อะไรนะครับหมอ แม่ผมเป็นโรคกระเพาะเหรอครับ นี่ผมคิดว่าแม่ผมปวดท้องเพราะว่ากินเร็วซะอีก
ที่คนไข้มีพฤติกรรมทานอาหารเร็ว เพราะว่าคนไข้หิวครับ จากที่หมอตรวจร่างกายของคนไข้ คนไข้มีสภาวะอดอาหารเป็นเวลานานครับ ทำให้เมื่อถึงเวลาที่ได้กิน คนไข้จึงกินเร็ว ส่วนสาเหตุของโรคกระเพาะก็เกิดจากการอดอาหารนั่นแหละครับ
มันจะเป็นไปได้ไงครับ ผมโทรถามเมียผมทุกวันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทำกับข้าวให้แม่ผมกินทุกวัน
แล้วคุณเห็นกับตาไหมครับว่าแม่คุณทานข้าวหรือเปล่าเมื่อตอนที่คุณไม่อยู่บ้าน
ตั้ม คะ คุณหายไปไหนมาทั้งคืนนะคะ
ผมกับแม่ค้างคืนที่โรงพยาบาลนะครับ คุณแม่ป่วยเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อเหรอคะ ตายจริง คุณแม่คะ คุณแม่เป็นอะไรมากไหมคะ เป็นอะไรหรือเปล่าอะคะ
เออแม่ก็ยังชั่วแล้วล่ะจ้ะ
บิวครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมฝากคุณทำข้าวต้มหนอนให้แม่ทานหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ อย่าลืมให้คุณแม่ทานยาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบอาบน้ำไปแต่งตัวก่อนรีบทำงาน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบิวเนี่ยดูแลแม่ให้เองนะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
ครับ
อุ๊ย นี่ หวังว่าแม่เนี่ย คงไม่ได้ไปฟ้องอะไรลูกชายแม่ใช่ไหม
ไม่ไม่จ้ะแม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดก็ดี แม่อย่าลืมนะ ว่าบ้านหลังนี้มันเป็นชื่อของฉัน ถ้าฉันกับลูกชายของแม่ทะเลาะกัน แม่กับลูกของแม่นั่นแหละ ที่จะเป็นคนเดือดร้อนไม่มีที่อยู่ อ๋อ และที่สำคัญนะ แค่ฉันโทรหาพ่อฉันแค่กิ้งเดียว ลูกชายของแม่เนี่ย ก็สามารถตกงานได้ทันที โอ๊ย แม่ เอาผ้าไปซักด้วย ผ้าเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย แล้วก็รีบทำก่อนที่ตั้มจะกลับมาด้วยนะ
บิว แม่ป่วยอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่ก็ยังไม่ได้กินข้าวกินยาเลย
โอ้ยแม่ ไม่ต้องมาทำเป็นสำออย ป่วยแค่นี้ใกล้หัวใจตั้งเยอะ อย่ามาหาเรื่องอู้งานนะ ฮัลโหลค่ะตั้ม
บิวอย่าลืมให้แม่ผมกินข้าวกินยาให้ตรงเวลาด้วยนะ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่คุณเนี่ยกินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังนอนพักอยู่ค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เอ้า ลุกไปซักผ้าสิแม่ ลุก อุ้ย
บิว แม่ไม่มีแรงจริงๆ
ฉันบอกว่าให้ลุกไปซักผ้า ลุกขึ้น ลุกขึ้น อุ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะบิว
ตั้ม
เอ่อ ตั้มคะ คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ
ผมยอมลาหยุดหนึ่งวันเพื่อที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง
พิสูจน์ พิสูจน์อะไรคะ
พิสูจน์สาเหตุที่แม่ผมเป็นโรคกระเพาะไง แล้วก็กินข้าวเย็นเหมือนคนที่ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไม ที่ผ่านมาเนี่ย คุณทรมานแม่ผมมาตลอด ไม่ให้แม่ผมกินข้าว แถมยังใช้แม่ผมทำงานหนักอีก และที่สำคัญนะบิว คุณโกหกผม
เออ ไม่จริงนะคะตั้ม มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณเข้าใจผิดค่ะ
เข้าใจผิดอะไรบิว ผมเห็นกับตาได้ยินกับหูเนี่ย มันไม่มีอะไรชัดเจนไปมากกว่านี้แล้ว
ตั้มใจเย็นนะลูกอย่าทะเลาะกันเลยนะ
นี่แม่ บิวทำกับแม่ขนาดนี้อ่ะทำไมแม่ไม่เคยบอกตั้มเลยอ่ะ แม่จะปิดบังตั้มไว้ทำไม
แม่ไม่อยาก ไม่อยากให้ตั้มเดือดร้อนน่ะ แม่กลัวว่าตั้มจะโดนไล่ออกจากงาน แล้วก็จะโดนไล่ออกจากบ้านหลังนี้ด้วยนะลูก
ผมไม่สนหรอกนะครับ ว่าผมจะโดนไล่ออกจากบ้านหรือว่าโดนไล่ออกจากงาน แต่ที่ผมสนเนี่ยคือแม่ผมได้อยู่สุขสบาย แต่สิ่งที่ผมเลือกเนี่ย มันทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็จะไม่ขอทนอีกต่อไป
คุณหมายความว่าไงคะตั้ม
เราจบกันแค่นี้นะบิว ผมคงทนอยู่กับผู้หญิงที่ทำร้ายแม่ผมลับหลังผมแบบนี้ไม่ได้
ตั้ม ไม่นะคุณไม่มีสิทธิ์มาบอกเลิกฉันอะ คุณลืมไปแล้วเหรอว่าที่คุณมีทุกวันนี้ ก็เพราะฉัน บ้านหลังเนี่ย ก็บ้านฉัน งานที่คุณได้ฉันก็เป็นคนไปขอพ่อให้ คุณจะเนรคุณฉันเหรอ
ผมยอมเนรคุณคุณ ดีกว่าเนรคุณแม่ผมอะ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา แต่ถ้ามันต้องแลกกับการที่คุณทำแย่ๆกับแม่ผมแบบนี้ผมไม่ต้องการ ลาก่อนนะบิว ไปแม่
ตั้มตั้มคุณจะไปไหนอะฉันไม่ให้คุณไปนะกลับมา
ทำไมมันหนีได้วะ ต้องเอาให้ได้เงินตั้งพันหนึ่ง
ป้า คิดว่าลาบลอยเหรอ ลาบมันพาป้ามาหาโจรเว้ย
ฮะโจร
ไอ้ก้าว
ครับพี่
ไอ้มนุษย์ต้นทางเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเองทางนี้
ได้ครับ
เฮ้ย หนีไปไหน ฮะ
อย่าทำอะไรฉันเลยพระคุณฉันแก่แล้ว
ช่วยแกขนาดนี้เอาไปทำอะไรวะฮะ เร็วส่งมา
ช่วยด้วยเอาของฉันมา
ออกมา ออกมา
ช่วยด้วยโจรปล้นช่วยด้วยช่วยด้วย
หน่อย ยังเรียกร้องเขาไม่ช่วยเหรอฮะเรียกเขาไม่ช่วยเหรอฮะ
โอ๊ย
โอ้ยผมน้ำหน้าแก อยากปากดียังช่วยไม่ได้ แกแล้วไม่รู้จักเจียมตัวแล้วเราอะฮะ
เดี๋ยวไปเร็วเดี๋ยวมีคนมา ไปดิ
โอ้ยทำไมแก่นั่นพกเงินมันเยอะจังวะ
อืม
ไอ้ก้าว
ครับ
ค่าที่เองอะไปดูต้นทางให้พี่
จริงไหมเนี่ยพี่
จริงดิ
ต่อชีวิตผมได้ได้อีกหลายวันเลยเนี่ย
แกจำได้ป่ะที่พี่บอกว่าไม่มีงานไหนที่มันได้เยอะเท่างานนี้แล้วเว้ยแม่งอยู่กินได้เป็นเดือนอะ
อืม จริงพี่
เออ เก้า
อืม นาฬิกาโคตรสวยเลยว่ะพี่
พี่ว่า พี่จะเอาไปใส่แอคสาวหน่อยวะดีป่ะ
ดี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 พี่
ใส่เลยใส่เลย
เอาเลยเอาเลย
โคตรสวย โอ้ ออร่าจัด ว้า <laughs> ก็สวยเลยว่ะชอบป่ะ
ชอบดิพี่
เฮ้ย นาฬิกาบ้าเลยไม่ทำไมเข็มไม่หมุนไวอย่างงี้วะเฮ้ยเสียป่ะวะเฮ้ย เฮ้ย ไม่คุ้มกับปล้นมาเลยโถ่เอ้ย ไม่ออกให้ก้าวแก่ดิ
ไม่ออกว่ะพี่
เอ้ย อืมอืม
พี่พี่พี่โมเดล ทำไมหน้าพี่ แก่เหมือนคนอายุเจ็ดสิบอย่างเงี้ย
อะไรหน้าพี่ทำไม อะไร
เหมือนคนแก่เลยเนี่ย
บ้า
ไม่เชื่อพี่ลองดู
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมอยู่หน้าฉันแก่แบบเนี้ย ฮะ โอ้ ไอ้ก้าว ทำไมหน้าพี่แก่เนี่ย ก้าวทำไงดี
ผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ต้องเป็นเพราะนาฬิกา บ้านี่แน่เลย
พี่เดลผมผมว่าไอ้ไอ้นาฬิกาเนี่ยมันต้องต้องคำสาปแน่เลย ผมว่าเราต้องกลับไปหาป้านั่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 
โอ้ย เฮ้ยเบาๆหน่อยดิเองอะ ทำไมมันโคตรซวยเลยวะฮะ
เมื่อวาน ตามหาไอ้แก่ก็ไม่เจอ วันนี้ก็ตามหาไม่เจอ ทำไมมันซวยอย่างนี้วะ เฮ้ย อีแก ฉันจำปานที่มือแกได้
อ๋อ นี่แกคือไอ้หัวขโมยที่เพิ่งปล้นฉันไปใช่ไหม ใช่ ฉันคือป้าแก่คนนั้นเองแหละ ฉันจะบอกให้นะ ว่าที่ฉันต้องกลายร่างเป็นคนแก่เนี่ยก็เพราะไอ้นาฬิกาบ้าๆต้องคำสาปที่แกใส่อยู่นั่นแหละ สองโลกว่าๆจ้ะ เดี๋ยวฉันคิดสองโลเนาะ อ่าร้อยยี่สิบบาทจ้า นี่จ้า ขอบคุณนะจ้า โชคสองชั้นจริงๆ นาฬิกานี่ท่าทางจะแพงน่าดู ฮะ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  ฮะ ทำไมเราแก่อย่างนี้ หรือว่า <laughs> ขอบใจนะที่ช่วยเอามันออกไปจากฉันสักที ฉันจะได้กลับไปใช้ชีวิตของฉัน
ขอร้องนะ ช่วยบอกวิธีไหนก็ได้ที่มันแก้คำสาปได้ ได้ไหม ฉันฉันจะเอาของที่ฉันขโมยเธอคืนให้เธอให้หมดเลย
ไม่ เรื่องแบบนี้มันต้องรู้ด้วยตัวเองฉันไปละ
เดี๋ยว โอ้ย